วันนี้ก็มาพบกับแนนนะคะ วันนี้แนนก็จะมาแนะนำออปชันภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ของเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะนี่ค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เบามากนะคะ ซึ่ง พวงมาลัยเบาแบบนี้นะคะ จะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคะ แต่ของเราค่ะ มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เบามากเลยพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ตรงบนพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าตัวนี้นะคะก็จะคือ เป็นปุ่มควบคุมตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็จะสัมพันธ์กันกับตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีแจ้งอะไรบ้างนะคะ ก็คือวัดค่าเฉลี่ยน้ำมันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นการกะระยะทางเวลาเราวิ่งทางไกลหรือวิ่งไปไหนค่ะ เราสามารถกะได้นะคะ เป็นการวัดค่าเฉลี่ยน้ำมันของตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือระยะน้ำมันที่จะวิ่งไปอีกได้อีกกี่กิโลค่ะ ก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะแจ้งหน้าปัดก็จะแจ้งอะไรบ้าง ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเบรกมือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เปิดประตูรถอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเปิดก็คือถ้าเวลาเราปิดประตูไม่สนิทใช่ไหมคะ แล้วก็จะแจ้งเตือนนี่ปิดประตูไม่สนิทนะคะ ถ้าเราปิดปุ๊บ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราปิดก็จะหายไปนะคะตรงนี้นะคะ โอ้โห แล้ว อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เห็นไหมคะ 40 องศานี่ก็คืออุณหภูมิภายนอกนะคะ ณ ขนาดณตอนนี้นะคะ ร้อนมากค่ะ ยังไงลูกค้าก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 40 องศาเลย รถตัวนี้เราก็แจ้งเตือนนะคะ นี่ไม่มีค่าอื่นที่อะไรเหมือนเราไหมนะคะปุ่มนี้ก็คือเป็นระบบ ของฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนาะ ก็จะเป็น โทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนะคะหรือว่าวางสายตรงนี้ได้เลยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะคะ ส่วนรุ่น XL+ Sport นะคะ ก็จะมีเพิ่มออปชันพิเศษก็คือ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้โอ้มีมาให้ในรุ่น เริ่มของ Ford Ranger เลยนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์ดียังไงคะ ก็คือต่อบลูทูธแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินก็จะทำงานได้เลยนะคะ ตัวนี้อย่างยกตัวอย่างสมมตินะคะ ถ้าเราขับไปชนในส่วนของถุงลมแตกสองข้างหรือว่าระบบจ่ายน้ำมันตัดนะคะ ระบบตัวนี้ก็จะโทรไปหาที่เบอร์ 1669 ให้เลยนะคะ เรียกว่าระบบโทรฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มในความปลอดภัยให้กับรถอีกแบบหนึ่งนะคะ ในของ Ford นี่เขาก็จะเน้นความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะมี ความสะดวกสบายอีกก็คือเรา เชื่อมต่อที่เสียบ USB นะคะ ก็มีให้ 2 จุดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเย็นของแอร์นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะเห็นขีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มพัดลมนะคะ ความเย็นความแรงของลมนะคะนี่นะคะนี่ระเบา ตอนนี้ก็จะเป็นเปิดปุ่มเปิดปิดได้ค่ะ หรือว่าจะสัมผัสที่หน้าจอก็ได้นะคะนี่ค่ะ ของเราเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ เป็นสัมผัสแล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะคะนี่ ในส่วนของ Ford เราเป็นเจ้าแรกนะคะ ที่เป็นระบบซิงค์เนี่ยค่ะ ที่สามารถแบบ คนขับคุยกับรถได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ เวลาของเราก็จะเกียร์ถอยเราก็จะไม่เหมือนเขานะคะ คือยกวงแหวนขึ้น แล้วก็โยกไปด้านหน้านะคะ เข้าไปของเนี่ยค่ะ เกียร์ R ไปตำแหน่งเดียวกับเกียร์ 1 แต่ว่าต้องยกวงแหวนขึ้นนะคะ ยกแบบนี้นะคะ นี่ยกแบบนี้แล้วก็โยกไปเป็นเหมือนเกียร์ 1 ก็จะเป็นเกียร์ถอยนะคะ ฟอร์ดเขาจะมีความปลอดภัยอะไรเยอะค่ะ ของเราก็มีความปลอดภัยครบครันเลยค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้อีกอย่างที่แนนบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้เงินเยอะแล้วไม่อยากมีคนค้ำนะคะ เราก็มีแคมเปญคือใช้เงินออกรถที่ 39,900 บาทนะคะ ซื้อคนเดียวเลยค่ะ อยากทดลองขับก็แจ้งแนนได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทดลองถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ ทิ้งเบอร์ไว้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟอร์ดแพร่ด้วยนะคะ ยังไงก็กดติดตามแนนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ